สวัสดีครับ วันนี้มาชมมุมเข้า ขัน เว้นเพิงนะครับวันนี้เข้าเว้นเพิง เข้าอิน ที่มาต่อไว้ วันนี้รู้สึกว่ามาต้อมหมาครับ แต่ไม่ทราบว่าจะอยู่ไม่อยู่ เดี๋ยวเข้านี้มาต้อมมากเลย แล้วคอยลุ้นนะครับ กลองมันเหล็ก เทต่อ ถึงองค์จะนี่ตัวใหญ่ครับ ถ้าอยู่ก็ดีถ้าไม่อยู่ก็ไม่ได้ทำพื้ ถ้าตัวเล็กกันน่าจะอยู่แต่ว่าตอมแบบนี้อันนี้ตัวใหญ่ครับ ก็วิ่ง นี่ ป่ามาตันชมนะครับ เพราะว่า ดู ว่าจะอยู่หรือไม่ ท่านชมได้เลยครับ ถ้าอยู่ก็ดีได้ย้ายไปเข้าขอใหญ่ นะครับ ต้องคอยลุ้นอีกครั้งนะครับ เพราะว่าวันนี้เพียงมามาดูแลก็ต่อไว้ประมาณสิบห้าวันครับ ให้ชมกันนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ